กลับมาแล้วนะคะในช่วงของ Hot Stuff ค่ะ และในช่วงนี้อย่างที่บอกค่ะว่าจะมีศิลปินรับเชิญพิเศษนะคะ ซึ่งก็มาเป็น Pop VIP ประจำเดือนตุลาคมของเราด้วยค่ะ นั่นก็คือพี่นิวและพี่จิ๋วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแต่ก่อนที่จะเริ่มต้นรายการผมมีเรื่องจะฟ้องครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
ว่า
ว่าพิธีกรสาว VJ ป๊อปแอมเนี่ยเขาบอกวันนี้เนี่ยเขาแต่งตัวอย่างนี้ทำผมอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาทำให้พี่สองคนเนี่ยดับครับผม
ทำไมคะ ไม่ใช่หนูไม่ได้พูดคำนั้นเลย
พูดว่าอะไร
หนูบอกว่ามาสู้กับพี่ๆเขาว่าพี่ๆ
มาสู้ อ๋อ
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
เขาสวยมากเดี๋ยวเราจะแบบว่าสู้ไม่ได้อะไร
สู้ได้
ได้ครับ
อย่างนี้เห็นไหมว่าผมชุดคอนเซปต์
ค่ะ
เต็มเต็ม
นะ
นะครับ
ได้เลย
ถูกต้องนะครับนะครับเริ่มต้นดีกว่านะครับวันนี้นำเรียกว่าผลงานนำมาฝากช่องป๊อปด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นเป็นไม่ได้เป็นซิงเกิล
ใช่ค่ะ
อัลบั้ม
ละเป็นอัลบั้มแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อัลบั้มที่3ของนิวจิ๋วค่ะ
ค่ะ
ชื่ออัลบั้มว่าอะไรครับ
Signature ค่ะ
ทำไมใช้ชื่อว่า Signature ครับ
Signature ก็หมายถึงลายเซ็นค่ะ แล้วก็ อย่างในอัลบั้มนี้เราก็อยากจะให้เวลาเราทำเพลงมา ไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็แล้วแต่คนฟังรู้ว่าเป็นเพลงของนิวจิ๋ว
ค่ะ
ครับ
อืม
รวมถึงแฟชั่นเสื้อผ้าหน้าผมที่เราสนุกกับการแบบว่าทำทรงนั้นทำทรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าเห็นพี่ๆบอกว่าคืออัลบั้มเนี้ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เปลี่ยนนิวจิ๋วไปเลยแบบ3 step ใช่ไหมคะ
อ่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ก็คงจะเป็น movement ใหม่ๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่ถ้าใครได้ดูใน MV ก็จะเห็นว่านิวจิ๋วมีพัฒนาการทางด้าน movement ด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อย่าง ลายประสานใหม่ๆค่ะอย่างเพลงแรกที่หลายๆคนได้ยินไม่รักไม่ต้อง
ค่ะ
ฮะ
ที่ฮุกสุดท้ายจะแบบว่าร้องแบบ
อืม
lay back อะค่ะ ก็คือจะแบบร้องดึงจังหวะกันมากขึ้น
ครับ
ก็คือจะพยายามเอาอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำแล้วก็ทำค่ะ
อ่า
ครับผม step ที่3แล้วครับ
เหลืออะไรอะคะ
เหลือการแต่งตัว
อ๋อ
อ๋อ
อันนั้นไม่เคยหยุดเลยเพราะว่า
ค่ะ
เวลามีซิงเกิลใหม่ๆนะนิวจิ๋วก็จะชอบนำแฟชั่นเข้ามาร่วมด้วยกับผลงานทุกๆเพลงไปค่ะ
ครับ ครับผมก็เลยเนี่ยช่วงนี้ก็ออกแนวเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ย อันนี้มันต้องให้คนอื่นดูเราไม่รู้
ใช่แบบว่าแบบดูแบบเซ็กซี่ขึ้น
ฮะ
สวยขึ้นเซ็กซี่ขึ้น
ครับผมก็คือพยายามนำแฟชั่นมาผสมผสาน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับผมถ้ามีผ้ากระแสไหนผ้าถุงกำลังมาแรงก็
ฮะ
ก็คงจะ
เดี๋ยวรอเขาฮิตก่อนสิ เดี๋ยวใส่ให
<laughs>
ไม่ใช้
มี่ ตอนนี้เห็นมีได้ข่าวว่าผ้าสิ้นกำลังจะมาแรง
เดี๋ยวคุณน้องนำเลย
อันนั้นบ้านคุณคนเดียวหรือเปล่าเออ
นะครับเดี๋ยวผมนำมาก่อนเลยนะครับพูดถึงอัลบั้มนี้หน่อยดีกว่านะครับทำงานร่วมกันเป็นไงบ้างครับเผากันเองก็ได้ครับ
สบายมาก
อีกคนนึงพี่นิวขี้เกียจกว่าอะไรอย่างนี้เผาได้เลย
ไม่จะบอกว่าอัลบั้มนี้
แน่น อืม
เวลาการทำงานเนี้ยลำบากนิดนึง เพราะว่านิวก็ต้องไปซ้อมละครเวที ก็คือเหมือนกับว่าเราก็ต้องแยกกัน
ครับ
เข้าห้องอัดจะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นการทำงานที่แบบว่าทุกทีจะต้องไปด้วยกัน
ใช
ครั่บ
เธออัดแต่ฉันก็จะไปด้วย <laughs> แต่ค
ค่ะ
<laughs>
ราวนี้พอแยกกันไปมันก็อีกแบบนึงแต่ว่าก็ง่ายค่ะเพราะว่าเราก็สนิทกันอยู่แล้ว
ใช
ครับผ่ม
ค่ะ
นะครับแต่พูดถึงละครเวทีแล้ว
อื
ค่ะ
ม
อยากรู้อันนี้เรียกว่าสอดรู้สอดเห็นก็ได้ <laughs> นะครับละครเวทีอะไรครับ
อยากดูมากเลย
<laughs> เรื่องมิสไซง่อนค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มแสดงแล้วค่ะที่รัชดาลัยค่ะ
นะ ครับผมแสดงทั้งหมดกี่รอบครับดูแล้วทั้งหมดกะแล้ว
ตอนนี้ดู feedback ก่อนค่ะก็คือภายในเดือนนี้ก็จะแสดงจะหยุดแค่เฉพาะวันจันทร์กับอังคารก็คือวันนี้หยุดก็เลย
ครับ
ค่ะ
โอ้
ได้มา
ก็เลยมาได
วันนี้ก็เลยมาได้
ใช่
้
โอ้โหนะครับพอหยุดก็มาช่องป๊อปเลย
ค่ะ
ใช
โอ้โหน่ารัก่มากนะฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอืมมา
นะครับมิสไซงอนนี่ก็สามารถไปหาชมได้ที่
พูด ค่ะ
รัชดาลัยเธียเตอร์ใช่ค่ะแล้วก็ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
เอสพลานาดชั้นบนครับผม นะครับผมก็รีบไปดูกันแล้วกันนะครับสำหรับมิสไซงอนนะครับผมโอเค
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะมาพูดถึงสไตล์การร้องดีกว่าทุกคนพอได้ยินคำว่านิวจิ๋วเนี่ยจะต้องรู้ว่าเพลงเพราะเมโลดี้เพราะแล้วจะมีลายประสานที่แบบโอ้โหสวยงามมากอัลบั้มนี้เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเสียงแล้วก็สไตล์ของการร้อง
คือสไตล์เพลงของนิวจิ๋วจะเป็นอะไรที่พูดกันตรงๆไม่อ้อมค้อม
ฮะ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีลายประสานที่เรียกว่าเลื้อยพันกันไปพันกันมา
วันนี้ผมได้ฟังแล้วหนึ่งครั้งถ้าผมจะขอฟังอีกหนึ่งครั้งได้ไหมครับ
<laughs> ก็ เดี๋ยวได้ ฮะ
วันเอาเพลงเดิมเลยที่วันนี้ร้องไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับเพลงไม่รักไม่ต้องสักหนึ่งครั้งได้
นะเพลงเดิม
โอเค
ไหมครับเอาแบบให้แบบพัวพันกันแบบขาติดขาเลยนะ
พัวพัน <laughs> พัวพันเลยนะ
แขนนี่ติดอยู่ในเส้นผมเลยครับผมโอเคนะครับอ่ะ3 4เดี๋ยวมี MV ประกอบด้วย
<laughs>
3 4
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน
ไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดี
ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
นะ ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไร
โอ้ โห
มันคนละคีย์นี่ขอใหม่ได้ไหม
เอาเดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวอันนี้ตีกันพันมุกแบบ
ฉัน
อันนี้
ยุ่งจริง
ก็จูนเข้าของเธอเอาใหม่ take
อุ้ยนี่
ทุกคนคะ
เอาใหม่นะครับ
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เอาใหม่นะเอาใหม่ โอเคอ้าว3 4
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมา
ไม่รักฮะ
ฮะ ชักจะงงแล้วค่ะ
อันนี้เก็บไว้ดูตอนร้อง
คือ
เดี๋ยวมี
สดช่วงหน้าดีกว่า
ร้องสดค่ะ
เดี๋ยวจะมีร้อง
ครับผม
คือเมื่อกี้จะบอกว่านิวหลับอยู่
สดโชว์กันสด
อ๋
ค่ะ
ก็
อ
ไม่สบายค่ะ
แบบเพิ่ง ฟื้
ครับผม
นค่ะ
นะครับก็เลยเรียกว่าตอนนี้ยังแบบต้องตั้งสตินิด
ๆยัง
นั่นแหละ
นึงก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายนี่เดี๋ยวได้ฟังแน่นอน
งงๆอยู่นิดนึงนิดนึง ใช่แล้วค่ะ
นะครับพูดถึงการประสานเสียงแล้วนะครับพูดถึงอัลบั้มนี้หน่อยมีทั้งหมดกี่เพลงครับ
ค่ะ ค่ะ 11เพลงค่ะ
นะครับเน้นเลขสวยหรือเปล่าหรือทำไมเป็นเลข11นะ
ก็จะมีทั้ง พอดีจริงๆมี10แต่ว่าเรามีเรียกว่าอีกเพลงหนึ่งก็คือเป็นเพลงประกอบละคร
ค่ะ
ทางช่อง3นะคะก็
ค่ะ
ครับ
ชื่อ หนึ่งคนหนึ่งหัวใจ
หนึ่งคนหนึ่งหัวใจ
ครับผม
ค่ะประกอบละครแล้วก็เลยมารวมกับอัลบั้มนี้เลย
อ๋อก็เลยเป็น 11 เลย
ใครที่แบบว่าดูแล้วก็อยากจะแบบเป็นเชอรี่เป็นชมพู่
อ่ะ
ฮะ
อ่า
ครับแต่ทุกวันนี้ชีวิตนี่เป็นตะขบไปก่อนนะฮะ
ก็ ก็อาจที่จะ <laughs> ไม่ใช่ดูไปแล้วก็อาจจะอินไปกับละครแล้วก็เพลงประกอบของพี่ๆเขา
ครับ
ค่ะ
นะคะกับเรื่องรักคุณเท่าฟ้า
ค่ะ
ฮะ
ก็คือเป็นเพลงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่วันนี้รู้สึกพี่ วีเจสาวผมเนี่ยรู้ดีมาก
เขาคล่องมากอ่ะชอบใจ
ผมว่าปกติเนี่ย
ฮะ
เนี่ยการที่เขาคล่องอย่างนี้แสดงว่าเขาเป็นแฟนคลับถูกไหมครับ
ทำไมหรอ ใช่อุ้ยหนูฟังตั้งแต่แบบว่าเพลงแรกๆที่พี่ปล่อยออกมา
นะขอบคุณค่ะ
อ้าว
เลย
รสนิยมดีมาก
ค่ะ
ที่ร้อง
ค่ะ
ที่ร้องเพลงเจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ อันนั้นยังไง
นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับแล้วมาพูดถึงซิงเกิลล่าสุดดีกว่านะครับที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสโด่งดังมากๆหลายๆคนเนี่ยขึ้น
ค่ะ
status ทุกคนเลยนะครับไม่รักไม่ต้อง
อืม
ค่ะ
อืม
พูดถึงเนื้อหาเพลงหน่อยครับมันเป็นเนื้อหาแบบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ไม่รักไม่ต้องก็จะเป็นเหตุการณ์ที่แบบเราเจอกับคนที่คนรักคนเก่าที่ เขาเลิกกับเราไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังแบบส่งข้อความมาหาหรือว่าแสดงความห่วงใยมาทางเพื่อนหรือว่าทางอะไรเงี้ยถ้าทำแบบนี้แต่ว่าตัวเองไปมีคนใหม่แล้ว
ครับ
อืม
เรายังเจ็บปวดอยู่ถ้าหากว่าไม่รักไม่ต้องมาทำแบบนี้
ค่ะ
อ๋อนะครับเป็นเรื่องราวที่ผมก็
อืม
แบบที่คุณชอบไปทำกับคน
เคยเจอ ใช่ไม่ใช่
เอ
อื่น
จะว่า
อ
ไม่แฟนที่ผมเลิกไปแล้วนะส่วนใหญ่ชอบส่งข้อความมานะครับแต่ทวง
ค่ะ
อืม
เงินบอกว่า
เหรอ
เงินที่ติดไว้เอาคืนมาให้หมดด้วย
งั้นต้องคืนนะ
นะครับผมก็เลยบอกไม่รักไม่ต้องมาทวงนะครับผม
<laughs>
นะครับก็พูดถึงซิงเกิลนี้หน่อยนะครับ
ค่ะ
MV เป็นไงบ้างครับ
ก็ได้คุณจุ๋ยนะคะกับคุณณัฐเทพค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาเล่นให้ค่ะครั้งนี้
ครับแล้วก็
ก็ในเส้นเรื่องเนี่ยคือเราอยู่ในเส้นรองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผม
ก็เส้นเรื่องก็จะเป็นคู่แฟนเก่ากันนี่แหละค่ะแล้วก็พอจุ๋ยเขากลับมาเจอกับณัฐเทพแบบว่าแต่งงานไปแล้วนะณัฐเทพอะแต่ยังแบบว่ามีความห่วงใยอยากจะกลับมารู้สึกดีๆถึงวัน
ฮะ ครับผม
อืม
เก่าๆ
ครับ
คือผู้หญิงก็พยายามตัดอะตัดยากอยู่แล้วมันยังมีความรู้สึกกันอยู่แต่ว่าตอนท้ายเนี่ยเขาก็เลยเหมือนตัดสินใจทนไม่ไหวละเขาก็
ครับ
อืม
เลยยื่นโทรศัพท์ให้
ภรรยา
ภรรยาเลยบอกว่าเนี่ยคุณอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอ้ยอย่ามายุ่งกับฉันนะอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
ค่ะ
ผมแล้วเพลงนี้เนื้อหาขนาดนี้แล้วเอาจริงๆนะครับเราแอบรู้กัน4คนไม่มีใครรู้นะครับ
ฮะ อ่ะ
ว่า
มีตรงกับชีวิตของพี่ทั้งสองคนไหมครับ <laughs> รู้กัน4คนพอพี่
เดี๋ยวนะ
แหม
ออกอากาศทั่วประเทศ
เออ
เออ
<laughs> ไม่เรารู้กัน4คนเบาๆนี่เบาๆนะครับตรงกับ
อ๋อ
จริงๆ
ชีวิตของพี่หรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะแต่ว่าเราก็รู้สึกถึงความรู้สึกแบบนั้นได้โดยง่ายคือแบบคนที่โดนทำร้ายหรือว่าความเจ็บปวดแบบนี้
ครับ
มันต้องมีสักคนนะคะแล้วก็ นิวคิดว่ามีหลายคน เพลงนี้ก็เลยติดชาร์ตหรือว่าถูกอกถูกใจหลายๆคนเพราะมัน
ครับผม
อืม
เหมือนแทนความ
โดน
ค่ะ
รู้สึกบางทีไม่รู้จะไล่ยังไงอะ
ครับ
เนาะก็บอกกันอย่างนี้เลยดีกว่าว่า
เออ
อย่ามา
ถ้าไม่รักก็ปล่อยกันไป
ไปเถอะ
อื
โอ้โหนี่น่าจะโดนใจหลายๆคนเลยสำหรับประโยคนี้นะครับ
ม ใช่ ค่ะ อ่ะแล้วนอกจากซิงเกิลนี้ออกมาแล้วเพลงอื่นในอัลบั้มอะคะเป็นแนวเพลงแบบไหนหรือว่าความหมายเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็มีคนถามเยอะบอกว่า
ครับผม
นิวจิ๋วไม่แต่เพลงช้าเพลงเศร้าหรือเปล่า
อื
<laughs>
ม
<laughs> จะบอกว่าอัลบั้มนี้เนี่ยเราก็มีเพลงเร็วที่เยอะขึ้นค่ะก็มีประมาณ3เพลงแล้วก็อย่างเพลงช้าเองเนี่ยเราก็จะมีทั้งเพลงที่พี่นิ่มสีฟ้าเป็นคน
ครับ
ค่ะ
แต่ง
ครับผม
แล้วก็เป็นเพลงที่พี่ต้นบูลด็อกที่ทำตั้งแต่อัลบั้มที่แล้ว อยู่แล้วนะคะ
ฮะ
มาแต่งทั้งทำนอง แล้วก็พี่เอกอีกคนหนึ่งที่เขียนเนื้อโดนๆอย่างรอแล้วได้อะไร
อืม
ก็มี
ค่ะ
ฮะ
เหมือนกัน
อืม
ครับผมก็จะมีเพลงเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครั่บก็ฝากไว้สำหรับอัลบั้ม
ใช
Signature
ใช
Yeah
ค่ะ
นะครั่บแต่
แล้วเราจะได้เห็นพี่ๆเต้นไหมคะเออ
เออ ถามพี่ว่าดีกว่าว่าพี่วันนี้ร่างกายสมบูรณ์หรือเปล่า
นั่นแหละ
เมื่อกี้ยังนอนหลับอยู่เลยนะครับพี่ นะครับโอ้แต่นอนหลับมาแล้วทรงผมยังได้เป๊ะขนาดนี้สุดยอดเลยนะครับผมนะครับนะครับเดี๋ยวเราย้อนมาอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้เป็นความอยากรู้ส่วนตัว
ยังได้ ค่ะ
พูดถึงเพลงประกอบละครหน่อยนะครับชื่อเพลงว่าอะไรนะครับ
ค่ะ หนึ่งคนหนึ่งหัวใจค่ะ
นะครับเนื้อหามันเกี่ยวอะไรครับ
จะเป็นแบบถ้าหากว่าคุณรักฉันคุณก็ต้องมีฉันคนเดียว
ครับ โอ้โห
อืม
ถ้าหากว่าคุณยังไม่เลือกใครก็ ทุกคนก็ต้องเสียใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อต้องเลือกสักคนหนึ่ง
เลือกสักคน
นะครับถ้าจะเลือกฉันก็ต้องคนเดียวเลย
ก็หนึ่งคนหนึ่งหัวใจเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
นะครับผมซึ่งเป็นลักษณะนิสัยของผมเลย
นี่
โอ้
อีกแล้วค่ะ
นะครับ
โห
จริงเหรอคะคุณ
เข้าทุกเพลงเลยนะ
ใช่คือทำไมผมถึงไม่น่าทำไมถึงเพลงเนี่ยมันโดนใจผมมากเพราะว่า
เออ
มันเข้าชีวิตผมทุกเพลงไงครับ
ชงเข้าตัวเองตลอด <laughs>
ใช่นะครับเชื่อไหมว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเด็กโอเคฮุกเนี่ยนะครับกำลังแบบ
อ่า
พี่นิวจิ๋วพี่นิวจิ๋วอยู่ในโทรทัศน์แล้วตอนนี้ใช่นะครับเพราะก่อนออกมาเนี่ยเขาก็เปิดดูอยู่
เออนะคะ
นะครับแอบ bye bye เขาหน่อยได้ไหมครับผม
บ๊ายบาย
เออ
บายบายเลยนะ
bye bye แล้วบอกว่าลาก่อน
เดี๋ยวคุณ จะอยู่คลื่นนู้นหรือจะอยู่ช่องนี้
นั่นแหละ
ผมอยู่นี่อยู่นี่ครับ
เอออยู่
อยู่นี่อยู่นี่ค่ะ
พออยู่นี่ก็ตอบอยู่นี่พออยู่นั่นก็อ๋ออยู่นั่น
นี่นะ เออ โอเคโอเค
นะครับเป็นนกสองหัว
ให้พี่ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะ
ก็สามารถจะติดต่อกับนิวจิ๋วได้นะคะที่ Facebook นะคะก็คือ search ไปที่ Music Cream ก็ได้นะคะก็คือค่ายของเราเองแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ก็
ใช่ค่ะ
จะเป็นนิวจิ๋วเดอะสตาร์หนึ่งก็ได้ค่ะ
ครับโอ้โห
อืม
อืม
ย้อนเป็นเดอะสตาร์หนึ่งเลยนะครับ
ใช่
มัน
ผม
ไม่ไกลค่ะแม
เป็นนามสกุล เป็นนาม้สกุลติดตัว
ครับรู้สึกว่านานไหมครับเดอะสตาร์หนึ่งครับ
ไม่นานนะ
ไม่นาน
ไม่นานนะคะ
ครับผม
ไม่นาน
หัวเราะเหมือนแบบ
ไม่นาน
หัวเราะแบบแห้งๆเลยครับผม
ไม่นานเปลี่ยนคำถามค่ะ
นะ ถ้าผมอยากดาวน์โหลดเลยครับหลายๆคนเนี่ยก็อยากดาวน์โหลดอยากมีผลงานของเดอะสตาร์หนึ่งนะครับอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ค่ะ อืม คุณไม่ต้องเป็นเน้นแค่ของ
ไม่ใช่
นิวจิ๋ว
พี่นิวพี่จิ๋วพอ
ของพี่นิวจิ๋ว
เดี๋ยวสั่งให้ย้ายช่องเลยนะ
โอ้ยนี่ไง นะครับอย่างนี้กับผมเลยนะครับ
ทำร้ายพี่นะคะ
นะครับผม
ยังไงเนี่ย
ถ้าอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกเลยครับ
ค่ะ
ผมดูว่า
ก็ถ้าชอบเพลงของเรานะคะก็ดอกจัน123 0022แล้วกดโทรออกนะคะ
โอ้ยมีท่าด้วยพอดีเลยครับ
ค่ะ
ศูนย์ 022
0022จำง่ายมากๆนะครับผมไปดาวน์โหลดเยอะๆละกันนะครับโอเคเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวมีโชว์พิเศษมามอบให้
ใช่ ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อนะคะมาชมโชว์สดๆจากพี่นิวจิ๋วค่ะ
ค่ะ
ป๊อป VIP